ครับ
คิดว่าสิบ่มีแล้ว
อ้าว คิดว่าสิบ่มีแล้ว เซียนเปอร์วะ มาแต่เช้าเลยครับมื้อนี้ โอ้โห กอไผ่หนามส่ำแหน่
เอ้ย ตายยังเนี่ย
เอ้า ตามอีพ่อเด้อ เดี๋ยว
ครับ ครับ
โอ้โห มันบ่ยอมเข้าฮังเลยเนี่ย มันแตกขึ้นมาเลยเนี่ย เฮ็ดได้เนาะ ไปฮะ อื้อหือ คักขนาดนั้นเนาะ เป็นมึงเลยฮะ โอ้ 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 หนาม หนาม มาครับ เอาธูปไปก่อน มันสิได้งานมาครับเด้
เอามาดอกนึง
เอา ถือเอาไป พอสิลง โอ้โห เดี๋ยวเด้อ อีพ่อลงกันได้บ่เนี่ย ได้แล้ว
ได้มาแล้ว
ได้มาแล้ว เซียนเปอร์ กวาดได้ปะ
เขย่ากัน
เขย่าขึ้นสิ โอ้ย หมวกอีพ่อ โอ้ย เดี๋ยว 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 เกือบถึงหมวกอีพ่อที่ เดี๋ยวกันครับ เดี๋ยว ได้มาแล้วครับ จำๆ เลย เอาแม่นไว้นะ โอ้โห ปิดอยู่
พี่มุดเข้าไปข้างใน
เออ เออ มันเข้าไปกินเนี่ย มันกำลังสิพากันกินเนี่ย ตอน ได้ฮังแรกครับมื้อนี้ครับ มาแต่เช้า
ฮังแรกครับพี่น้อง
ฮังแรกเลย